เป็นคนผอมกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนผอมมีพุงแก้ยังไง อยากสร้างกล้ามเนื้อกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับแมนอีกครั้งนะครับที่ช่อง manfit นะครับก็ในวันนี้นะครับแมนจะมาเล่าประสบการณ์การเพิ่มน้ำหนักของแมนนะครับจากคนที่น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นนะครับจนสามารถสร้างน้ำหนักมา หกสิบ กิโลกรัมนะครับณปัจจุบันนะครับผมแมนเริ่มต้นยังไงนะครับและเป็นแนวทางสำหรับคนที่ผอมนะครับผมหรือเป็นคนที่เป็น skinny fat หรือคนที่แบบผอมลงพุงนะครับสามารถปั้นหุ่นและสร้างหุ่นเพิ่มน้ำหนักแบบมีคุณภาพมาได้ยังไงนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับ
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ manfit นะครับ ขอบคุณมากครับ
แมนต้องขอเล่าประสบการณ์ก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับเมื่อประมาณ ห้า ปี ห้าหก ปีที่แล้วนะครับแมนเป็นคนที่ผอมมากๆนะครับในช่วงเรียนปวชนะครับในช่วงอายุ สิบแปดอย่างเงี้ยครับแมนเป็นคนที่มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับส่วนสูงเท่านี้ละไม่เพิ่มแล้วนะครับหมดสูงแล้วนะนะครับตอนนั้นน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลแบบว่าลม ลมนะฮะลมพัดก็จะปลิวแล้วอะไรอย่างนี้เลยนะแต่คราวนี้นะครับมันก็มีจุดเปลี่ยนนะครับซึ่งเพื่อนแมนนะครับเขาออกกำลังกายนะแมนซึ่งแบบเป็นคนที่ขี้โรคนะครับอ่อนแอมากๆนะครับก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงหุ่นตัวเองนะครับก็เลยเริ่มหันมาออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายของแมนนะครับในสมัยนั้นนะครับถือว่าบ้านๆมากๆเลยนะครับโดยการนะเอาหินนะครับใส่ลงไปในคุนะครับคุถังเราเนี่ยแหละนะครับหินใส่ลงไปนะครับแล้วก็ยกเป็นแบบดัมเบลอย่างนี้นะครับแล้วก็มีฝึกท่าลุกนั่งนะครับตอนนั้นวิดพื้นยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผมคิดแค่ว่าอยากจะกล้ามใหญ่ขึ้นแล้วก็เล่นโดยวิธีการของตัวเองนะครับไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่นะครับการออกกำลังกายแบบนั้นนะครับมันก็ยังดีกว่าเราไม่ออกกำลังกายเลยนะครับดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับจากเป็นคนผอม สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมใช่ไหมน้ำหนักหลังจากนั้นก็เพิ่มมาได้อีกประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับจากการที่เราเริ่มออกกำลังกายนะครับและทำให้เรากินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับน้ำหนักก็เลยเพิ่มมาเป็น สี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับและหลังจากนั้นนะครับก่อนที่จะถึงจุดเปลี่ยนของแมนนะจากจะน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด นะครับ สี่สิบแปด เนี่ยขึ้นมาน้ำหนัก ห้าสิบสี่ เนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนหนึ่งนะครับซึ่งช่วงนั้นนะครับตอนแมนอยู่ปวชนะแมนได้ไปฝึกงานนะครับอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมก็ครับด้วยความที่ฝึกงานมาได้สักพักละคนอื่นเขาก็หุ่นดีนะครับซึ่งเราก็อยากอ้วนนะครับอยากอ้วนขึ้นนะครับเราก็เลยใช้วิธีนะครับแบบบ้าบอเลยนะครับแบบวิธีแบบบ้านๆนะครับโดยการคิดว่ากินนะครับข้าวเย็นให้เยอะๆเลยนะครับหลังจากเลิกงานมาเรากินข้าวเย็นให้เยอะๆนะครับซึ่งข้าวเย็นของแมนณตอนนั้นไม่มีอะไรมากมายนะครับเป็นอาหารที่กินแทบทุกวันและกินง่ายมากนะครับนั่นก็คือข้าวนะครับประมาณ ส องสาม ทัพพีนะแล้วก็กับปลากระป๋องนะครับผมหนึ่งกระป๋องทุกเย็นนะครับผมย้ำว่าทุกตอนเย็นแมนกินแบบนี้นะหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับแมนด้วยความอยากอ้วนแมนมีวิธีคิดด้วยการกินเสร็จปั๊บแมนไปนอนเลยนะครับผมนอนเล่นโทรศัพท์อะไรก็ว่าไปนอนฟังเพลงนะครับกินเสร็จนอนเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับแมนไปฝึกงานได้ประมาณหกเดือนนะครับผมระยะเวลาหกเดือนเนี่ยแมนทำแบบนี้นะครับช่วงสามเดือนสุดท้ายนะเพราะว่าแมนอยากอ้วนมากๆเลยมอแมนทำแบบนี้ปั๊บปรากฏว่าน้ำหนักจากสี่สิบแปดนะครับขึ้นมาห้าสิบสามกิโลกรัมนะครับผมซึ่งขึ้นมาห้ากิโลเลยซึ่งมันตกใจมากๆนะครับแต่สิ่งที่ขึ้นมานั้นกล้ามเนื้อขึ้นมานิดเดียวนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นไขมันซะมากกว่านะครับแมนสังเกตขาตัวเองนะครับขาตัวเองมีลายแตกลายนะครับเหมือนผู้หญิงที่กำลังท้องเลยนะครับที่แบบผู้หญิงเวลาท้องใช่ไหมมันจะมีรอยแตกลายใช่ไหมขาของแมนแบบนั้นเลยนะครับเป็นรอยแตกลายนะครับผมเหมือนเหมือนหนังมันยืดออกนะครับมันเหมือนเป็นรอยแตกเลยนะครับซึ่งร่างกายมันอาจจะตกใจว่าเฮ้ยมันอ้วนได้ภายในเวลาแป๊บเดียวซึ่งนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แมนได้ลองทำนะครับเป็นวิธีที่แบบบ้าบิ่นมากๆนะครับผมแต่ว่าน้ำหนักก็เพิ่มสมใจอยากนะครับแต่แต่แต่นะครับน้ำหนักที่ขึ้นมามันคือไขมันนะครับทำให้ร่างกายแมนดูไม่ firm เลยจากนั้นนะครับแมนก็กลายเป็นคนที่ดูผอมอยู่ดีแต่ลงพุงนั่นเองนะครับหรือ skinny fat นั่นเองเพราะด้วยส่วนสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแต่มีน้ำหนักที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับห้าสิบสี่ ห้าสิบสามกิโลกรัมเนี่ยมันเลยดูแบบอ้วนลงพุงแต่ว่าผอมเพราะว่าแขนขามันเล็กนั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับซึ่งแมนก็คิดไปคิดมาแล้วว่าอยากจะดู firm ขึ้นนะครับหลังจากที่แมนฝึกงานเสร็จมาเรียนต่อนะครับปวชต่อนะครับก็ก่อนที่เราจะจบปวชนะก็เพื่อนก็ชวนไปเล่นฟิตเนสนะครับหลังจากนั้นแมนก็ได้เปิดใจลองไปเล่นฟิตเนสนะครับจากคนน้ำหนักห้าสิบสามกิโลกรัมนะครับก็สามารถไปเล่นฟิตเนสนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักจากห้าสิบสามมาเป็นห้าสิบห้ากิโลกรัมได้นะครับก็ถือว่าดีใจมากๆเลยนะครับหุ่นที่ดูแบบเป็นผอมลงพุงก็ดู firm กระชับมากขึ้นแต่ก็ยังดูผอมอยู่ดีนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแมนก็เป็นคนที่ผอมมาตั้งแต่กำเนิดเป็นคนที่กินน้อยมากๆนะครับสารอาหารไม่ค่อยถึงเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้แมนประสบความสำเร็จในเรื่องหุ่นยากนะครับเพราะไม่เคยคำนวณสารอาหารเลยนะครับผมแล้วก็กินอะไรก็ไม่คุ้มด้วยนะครับและหลังจากที่แมนเรียนจบปวสนะครับก็ยังหุ่นเหมือนเดิมนะครับไปเล่นฟิตเนสก็เล่นแบบกระปิบกระปอยครับไม่ได้จริงจังอะไรกับมันนะครับเรื่องรูปร่างก็แบบไม่ได้จริงจังอะไรกับมันนะครับทำให้หุ่นแมนก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับและหลังจากนั้นมานะครับช่วงตอนแมนอายุ ยี่สิบห้านะครับปัจจุบันแมนอายุ ยี่สิบหก นะตอนแมนอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แมนก็เริ่มเริ่มมาจริงจังกับการออกกำลังกายมากขึ้นซึ่งแมนไปเจอนะครับพี่คนนึงนะครับใน อ่า YouTube นะครับนั่นก็คือพี่มินมารยองนั่นเองนะครับเขาสามารถทำท่ายากต่างๆ โดยใช้ท่า body weight ในการฝึกนะครับ ใครสงสัยว่าท่า body weight คืออะไร คือท่าที่ใช้น้ำหนักร่างกายในการออกกำลังกาย เช่นท่าดึงข้อนะครับ ท่าวิดพื้นนะครับ ท่าลุกนั่งเป็นต้นนะครับผม ซึ่งพี่เขาใช้ท่าพื้นฐานน่ะในการออกกำลังกายและเขาก็สามารถทำท่าแบบโหดๆท่าเท่ๆได้นะครับ แมนก็เลยเริ่มฝึกกับพี่มินนะครับใน YouTube มาจนถึงปัจจุบันนะครับ และทำให้หุ่นนะครับเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดละนิดนะครับผม จากน้ำหนัก ห้าสิบห้า นะครับก็เริ่มไต่มา ห้าสิบหก นะครับ การต้องบอกก่อนนะว่าการกินของแมนก็ยังปกติเหมือนเดิมนะครับ กินแค่ สาม มื้อนะครับ ไม่ได้คุมอาหารไม่ได้นับแคลอรี่นะครับ ก็ขึ้นมา ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับ ด้วย body weight อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เล่น weight training เลยนะครับ พอน้ำหนักเราขึ้นมานะครับประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด กิโลกรัมแล้วแมนก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยทำไมมันเริ่มตันๆแล้วล่ะ มันไปต่อไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับแมนก็เลยเริ่มไปศึกษาใน YouTube นะครับ วิธีการเพิ่มน้ำหนักนะครับอ่ามันก็มีหลายท่านนะครับ แนะนำมาว่าให้ลองนับแคลดูนะครับ ถ้าใครอยากจะเพิ่มน้ำหนักอย่างจริง ๆ จังๆนะ ลองนับแคลอรี่ดูว่าเรากินไปเท่าไหร่เราเอาออกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนหนึ่งนะครับที่ทำให้แมนปลดล็อกนะครับจากการที่แมนรู้สึกว่ามันตันแล้วเนี่ย ห้าสิบแปด เนี่ยพัฒนาต่อมา ห้าสิบเก้า และ หก โดยการมีความรู้เรื่องอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะครับผม ซึ่งแมนไม่ได้อ่าสาเรียนรู้แบบลึกนะครับผม แมนเรียนรู้แบบผิวเผินนะครับ เรียนรู้แบบเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ซึ่งก็ทำให้แมนมาหุ่นปัจจุบันนี่เองนะครับ ด้วย body weight หรือการออกกำลังกายแบบใช้น้ำหนักกายนะครับ ไม่ได้ฝึก weight training เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ แมนอยากจะสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าการที่เราจะเพิ่มน้ำหนักจากคนที่ผอมมาเป็นคนที่เริ่มมีกล้ามหุ่นพอดีนะครับ หรือคนที่เป็น skinny fat หรืออ้วนลงพุงเนี่ยไอ้ผอมลงพุงเนี่ยมาหุ่นพอดีแบบสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยแมนจะสรุปให้ฟังนะว่าสิ่งที่แมนเรียนรู้มาตลอดระยะเวลาหลายปีนะครับผมเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยเรียนรู้จาก YouTube ด้วยนะครับทดลองผิดทดลองถูกกับร่างกายตัวเองนะกลั่นเป็นความรู้กลั่นเป็นเทคนิค มาให้เพื่อนลองนำไปประยุกต์ปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเพื่อนๆดูนะครับผมนั่นก็คือหนึ่งนะครับคือการออกกำลังกายนะครับผมสำหรับส่วนตัวแมนแล้วแมนให้การออกกำลังกายมาอันดับหนึ่งเพราะว่าตอนแมนเริ่มออกกำลังกายเริ่มเปลี่ยนหุ่นเนี่ยแมนเริ่มจากการออกกำลังกายก่อนนะครับจากการที่แมนจะเริ่มมามีหุ่นณปัจจุบันได้นะแมนเริ่มจากการออกกำลังกายก่อนนะครับผมพอเรามีจิตใจออกกำลังกายอยากจะออกกำลังกายนะครับมันก็ทำให้เราได้ใช้พลังงานใช่ไหมครับและพอเราใช้พลังงานมันก็ทำให้เรากินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แมนเลยยกให้ข้อหนึ่งนะครับไปออกกำลังกายซะนะครับผมและอย่าลืมศึกษาท่าออกกำลังกายนะครับและโฟกัสแต่ละท่านะครับให้มันรู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่เราเล่นส่วนนั้นๆนะครับใครฝึก weight training นะครับก็ศึกษาสามารถฝึกศึกษาฟรีได้จาก YouTube นะครับหรือใครฝึกท่า body weight นะครับก็ใน YouTube มีเยอะแยะเลยในอินเทอร์เน็ตตอนนี้โลกมันเปิดกว้างมากๆนะครับสามารถไปศึกษาเรียนรู้ได้เลย หรือใครไม่รู้นะครับสามารถดูจากช่อง manfit ก็ได้นะฮะโฆษณาอีกแล้ว <laughs> นะครับผมนอกจากเราจะมีหุ่นที่ดีจากการออกกำลังกายแล้วก็ทำให้หัวใจเราได้ขยับเขยื้อนนะครับเป็นการ cardio หัวใจทำให้ร่างกายเรา fresh นะครับหรือรู้สึกดีนะครับได้ที่ได้ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งไปออกกำลังกายซะนะครับและข้อสองที่แมนจะยกให้นั่นก็คือไปกินซะนะครับผมการที่เราอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับหรือสร้างกล้ามเนื้อหรือเพิ่มน้ำหนักของเราเนี่ยหนีไม่พ้นการกินนะครับผมแมนเริ่มจากการเพิ่มมื้อว่างเข้าไปของในหนึ่งวันอย่างเช่นปกตินะครับแมนจะยกตัวอย่างให้ฟังปกติเรากินสามมื้อใช่ไหมนะครับหรือบางคนคนผอมอ่ะส่วนใหญ่มักจะคิดว่าตัวเองกินเยอะ หนึ่งถึงสอง มื้อนะนะครับเพราะฉะนั้นควรไปเพิ่มมื้ออีกมื้อมื้อหนึ่งเป็นมื้อที่สามหรือมื้อที่สี่เป็นมื้อว่างก็ได้นะครับอายกตัวอย่างแมนเลยปกติมันกินสามมื้อเช้ากลางวันเย็นแต่กินไม่เยอะอย่างละมื้อใช่ไหมถ้าเราอยากจะมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราควรเพิ่มมื้อที่สี่นะครับเป็นมื้อว่างก็ได้หรือเป็นมื้ออาหารเหมือนสามมื้อนี้ก็ได้นะครับเริ่มต้นแมนอยากแนะนำเป็นเพิ่มเป็นมื้อว่างก่อนนะครับอย่างเช่นกินเช้ากลางวันเย็นเป็นอาหารพอตกเย็นมาก่อนนอนเราอาจจะเสริมนมเข้าไปใช่ไหมครับเสริมนมหนึ่งกล่องเข้าไปนะครับนมอะไรก็ได้นมจืดนม ถั่วเหลืองก็ได้นะครับพอเราทำแบบนี้บ่อยๆเราก็เพิ่มเข้าไปอาจจะเป็นนมบวกขนมปังหนึ่งแผ่นหรือขนมปังสองแผ่นพอเราทำแบบนี้ทำบ่อยๆทำบ่อยๆจนชินกระเพาะเรามันขยายขึ้นพอกระเพาะขยายขึ้นเราก็อาจจะบวกเป็นนมขนมปังไข่หนึ่งฟองอ่านะครับผมพอเราเพิ่มแบบนี้เชื่อเถอะครับผมถ้าเราทำแบบนี้นะครับทุกวันทุกวันบ่อยๆนะครับค่อยๆเพิ่มสารอาหารเข้าไปค่อยๆเพิ่มอาหารเข้าไปมื้อเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำบ่อยๆรับรองว่าน้ำหนักเพื่อนๆจะเพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอนและเพื่อนๆจะประหลาดใจแน่นอนครับว่าเฮ้ยน้ำหนักเราเพิ่มขึ้นได้ไงวะเราทำแค่นี้เองอะไรแบบนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนมี feel แบบนี้เหมือนกับแม่นะพอเราทำสามอย่างแบบเออพอเราทำแบบนี้เสร็จปั๊บถ้าใครอยากจะเพิ่มให้เร็วขึ้นอีกอาจจะเพิ่มอ่าอันนี้ข้าวสามมื้อแล้วใช่ไหมครับเราอาจจะเพิ่มนมเข้าเข้าไประหว่างมื้ออย่างเช่นกินข้าวเสร็จพอย่อยสักสิบนาทีเพิ่มนมเข้าไปอีกหนึ่งกล่องกินข้าวเที่ยงเสร็จเพิ่มนมเข้าไปอีกหนึ่งกล่องแล้วกินข้าวเย็นเสร็จก่อนนอนก็มีนมเข้าไปอีกกล่องหรือนมขนมปังไข่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมสามารถเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สองนี้แมนก็แนะนำให้ไปกินซะและข้อที่สามนะครับนั่นก็คือไปนอนซะ นอนเยอะๆนะครับผมแมนเคยลองทำหลายวิธีแล้วนะครับเลยเคยแบบนอนดึกนะครับเพื่อที่นอนดึกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองและก็ใช้เวลานอนไปตื่นสายๆเอานะครับซึ่งนั่นก็ไม่ผิดนะครับแต่การนอนของเรามันนอนดึกเกินไปแล้วเราไปตื่นสายๆเนี่ยสิบโมงอะไรเงี้ยทำให้ร่างกายของเรามันไม่ fresh นะครับทำให้ร่างกายเราไม่สดชื่นนะครับและแมนคิดว่าการสร้างกล้ามเนื้อระหว่างนอนอ่ะมันไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับเพราะอย่าลืมนะครับการที่เราไปออกกำลังกายไม่ใช่เป็นการสร้างกล้ามเนื้อนะแต่เป็นการทำลายกล้ามเนื้อนะครับทำให้กล้ามเนื้อมันฉีกขาดพอกล้ามเนื้อมันฉีกขาดทำไงเราไปกิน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 นะครับเพื่อให้สารอาหารที่เรากินเข้าไปเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับและกระบวนการต่อไปการที่กล้ามเนื้อจะโตได้นั้นเราต้องไปนอนนะครับเพราะการนอนในระหว่างที่เรานอนนั้นจะทำให้สารอาหารที่เข้าไปในร่างกายที่เรากินเนี่ยเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับผมในส่วนต่างๆที่เราเล่นนะครับทำให้กล้ามเนื้อนั้นถูกทับถมของสารอาหารนะครับทำให้กล้ามเนื้อเราขยายใหญ่นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นกล้ามจะโตได้เพราะการนอนนั่นเองนะครับผมการนอนที่แมนแนะนำก็คือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับและการนอนไวนั่นก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับใครที่อยากสร้างกล้ามเนื้อนะครับถ้าเป็นค่ามาตรฐานนะครับสากลแมนก็แนะนำให้นอนนะครับผมสี่ทุ่มห้า สี่หรือห้าทุ่มนะครับตั้งแต่สี่ถึงห้าทุ่มเป็นต้นไปนะควรนอนได้แล้วนะครับผมเวลาเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าจะทำให้ร่างกายเฟรชและสดชื่นมากๆนะครับและมีแรงจะทำสิ่งใหม่ๆนะครับทำภารกิจในตอนเช้าต่อไปนะบอกเลยนะครับว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงหุ่นจริงๆนะครับ ต้องลองไปทำข้อที่สามนี้ดูนะนอนให้ดีนะครับนอนหลับให้สนิทนะครับจะดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สามไปนอนซะและข้อที่สี่นะครับที่แมนอยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นมือใหม่ก็ตามมือเก่าก็ตามนะครับอาจจะละเลยข้อที่สี่ก็เป็นได้นะแมนก็เคยเป็นข้อนี้นะเพราะก็คือการออกกำลังกายโดยไม่มีวันพักนะครับผมแมนเคยทำข้อนี้มาก่อนนะนะครับผมอาจจะมีวันพักแต่วันพักมันน้อยเกินไปนะมันเลยทำให้ถ้าสมมติว่าในหนึ่งอาทิตย์เรามีเจ็ดวันเราออกกำลังกายเลยเจ็ดวันไม่มีวันพักให้ร่างกายเลยนะครับทำให้ร่างกายมันแบบมันล้ามันเครียดนะครับมันก็อาจจะทำให้พัฒนาการได้ช้ามากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อที่สี่ควรมีวันพักให้มันนะครับอย่างเช่นสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันอาจจะเล่นสักสี่วันนะพักสามวันหรือพักสองวันในหนึ่งอาทิตย์ก็ยังดีนะครับผมให้ร่างกายมีวันพักบ้างนะครับจะทำให้แมนเคยทำการทดลองกับตัวเองนะแมนเล่นแบบไม่มีวันพักเลยนะครับร่างกายมันแบบมันเหมือนมันล้ามันเหนื่อยตลอดเวลาเลยนะยืดคลายเส้นเท่าไหร่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเราเพิ่มวันพักเข้าไปนะครับอาทิตย์หนึ่ง สองถึงสาม วันอย่างเงี้ยทำให้ร่างกายรู้สึกว่าเฮ้ยมันบวมบวมผิดปกตินะเหมือนร่างกายมันพัฒนาได้ดีขึ้นนะเออเพื่อนเราไปทำข้อสี่นี้ดูนะครับและข้อสี่นะครับเป็น สี่จุดหนึ่ง นะอย่าลืมระหว่างพักเนี่ยเราสามารถยืดวอร์มกล้ามเนื้อเพื่อให้ร่างกายมันได้แบบยืดหยุ่นอยู่ตลอดนะทำให้มันพัฒนาการได้ดีนะครับอันนี้คือความรู้สึกที่แมนลองทำจริงๆและก็ ได้ผลสำหรับแมนนะก็คือข้อสี่เนี่ยควรมีวันพักให้ตัวเองและอย่าลืมยืดด้วยนะครับวันพักก็ตามนะวันเล่นหรือวันพักก็ควรยืดกล้ามเนื้อนะก็ช่วยลดการบาดเจ็บและก็พัฒนากล้ามเนื้อได้ดีและก็ข้อห้านะครับข้อสุดท้ายแล้วนั่นก็คือทำทั้งสี่ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับกินนะครับกินให้อาไปออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายให้ดีนะครับ ข้อสองกินให้ดีข้อสามนอนให้ดีสี่มีวันพักให้ตัวเองบ้างนะครับทำสี่ข้อนี้วนในทุกๆวันนะครับรับรองว่าหนึ่งเดือนสองเดือนอาจจะยังไม่เห็นผลที่ชัดเจนนะครับสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีขึ้นไปถ้าทำแบบนี้ประจำสม่ำเสมอรับรองว่าจะเห็นผลชัดเจนมากๆนะครับแมนอันนี้แบบแมนทำเองจริงๆนะนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีหลักสูตรการคำนวณสารอาหารอะไรให้นะครับแมนแค่ทำสี่ข้อนี้นะครับเป็นประจำทุกๆวันนะครับรับรองว่าร่างกายเพื่อนๆจะพัฒนาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมและก็จบไปแล้วนะครับสำหรับห้าเทคนิคในการเพิ่มน้ำหนักจากคนผอมหรือเป็นคนผอมลงพุงเนี่ยมาสู่คนหุ่นดีหรือเป็นคนที่เพิ่มกล้ามเนื้อหรือน้ำหนักที่ต้องการได้นะครับผมด้วยห้าเทคนิคนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหรือใครติดปัญหาข้อไหนนะครับหรือยังแก้ไม่ได้ในจุดจุดไหนหรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยบอกแมนข้างล่างได้เลยนะครับผมแมนก็จะอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยเพราะทุกๆคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้แมนมีแรงมาทำคลิปให้เพื่อนได้รับชมนะครับผมและขอขอบคุณนะครับผมผู้สนับสนุนใจดีนะครับนั่นก็คือเพื่อนๆที่กด subscribe กดติดตามกดถูกใจนะครับและกดกระดิ่งให้แมนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือสปอนเซอร์สำหรับแมนนะครับผมทุกการติดตามคือกำลังใจสำหรับแมนนะแมนดีใจมากๆนะครับและมีกำลังใจมากๆที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกในครั้งต่อๆไปนะแมนดีใจมากๆก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้แมนขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย อืม
I done been through a lot through the struggle I built myself. Now a nigga like the man of the year, but it's crazy I can throw a stack of dubs in the club next day to a show and it'll all reappear. I remember I ain't have shit. Now I can go and spend a few racks on my ears, and if you want smoke, then it's up there. Ain't no nigga alive in this world I fear. But look at my wrist, it's dancing. Chop on me, do damage. Oh, new L A crib, a mansion. My money keep expanding. Oh, and yo bitch taking my.